เดี๋ยวจะมาเข้าแกนอันนี้นะครับ เป็น ตะกั่วน้ำนมนะครับ เป็นรูปภาพติดกับตะกั่วนะครับ ตะกั่วน้ำนมค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับ ถ้าเราเข้าธรรมดา หลุดแน่ๆครับ เวลาเราตะไบหรือเราเจียนะครับ เพราะว่านิ่มนะครับ ขอบเขาจะนิ่มตะกั่วน้ำนม เนี่ย ค่อนข้างจะนิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเข้ากัน ก็วาดแกนกับอะคริลิกเลยนะครับ แล้วก็ตัดออกมานะครับ นี่นะครับเลื่อยมาก็ตัด ตัดอย่าให้ถึงเส้นนะครับ ให้มันเล็กกว่านิดนึง เดี๋ยวอันนี้ผมจะเซาะร่องเข้านะครับ ก็วิธีเข้าแกน งานพวกตะกั่วแบบนี้ครับ เราก็จะทำได้สองอย่างนะครับ หนึ่งก็คือเซาะร่อง อีกอย่างก็คือเราเปิดบล็อกให้เล็กหน่อย ให้บล็อกตัวเมียนะครับ มีขนาดเท่ากับเท่ากับพระหรือให้เล็กกว่าพระนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการบังคับ ไม่ให้พระหลุดออกมานอกแกนนะครับ หลุดมาก็จะติดขอบพระ แต่ว่าอันนี้ เขามีรูปภาพด้วยนะครับ มันมีโอกาส ที่น้ำยาจะเข้ารูปนะครับ เสียหายได้ ผมก็เลยเลือกใช้วิธีเซาะร่องนะครับ เนี่ย เพราะว่าเซาะร่องมันก็จะเดินน้ำยาง่ายนะครับ เราสามารถเปิดบล็อกให้ปกติได้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับก็จะเซาะร่องอย่างนี้นะครับ เซาะร่องครับนิดนึงนะครับ ก็จะใช้อะไรเซาะก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมนิดเดียวเข้าไปนิดเดียว เนี่ย รอบนะครับ เวลาตะกั่วน้ำนมก็อยู่ข้างในเขาจะขยับออกไม่ได้นะครับ จะขยับซ้ายขวาไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในร่องที่เราบังคับไว้นะครับ วิธีนี้ก็ตะไบก็จะไม่หลุดนะครับ เพราะว่าเป็นตะกั่วน้ำนมนะครับ นิ่มมากแล้วก็มีน้ำหนัก เนี่ย ก็เลือกขนาดหัวเซาะร่องเรา ให้ได้ ขนาดเท่ากับพระนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเข้าแกนกัน เราก็คำนวณนะครับ หา อันนี้ผมจะใช้แผ่นหนึ่งมิล วางไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อให้ พระเขาจะมาอยู่กลางเซาะร่องที่เราเซาะพอดีนะครับ เนี่ย วางไว้อย่างเงี้ย นี่นะครับ พระเขาก็จะลอยสูงขึ้นมานิดนึงก็จะพอดีกับร่องเรานะครับ เนี่ยจะพอดีร่องเรา โอเค วิธีนี้เราจะเดินน้ำยาง่ายนะครับ แล้วก็ แน่นนะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวหลุด ถ้ามีรูปถ่ายถ้าเราไปเปิดบล็อกให้แคบให้บังคับอ่ะ มันมีโอกาสเดินน้ำยาโดนพระได้นะครับ พระเสียหายมา วุ่นว้าวุ่นเลยนะครับ แต่แบบนี้มันจะเซฟ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของพระอันดับหนึ่งนะครับ ทำวิธีไหนก็ได้ให้พระปลอดภัยที่สุด โอเค เนี่ยเขาจะมาอยู่ อยู่ในร่องพอดีเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ก็กดไว้นะครับ นี่ครับได้แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย เนี่ย ตะกั่วเขาก็จะไปอยู่ในร่องที่เราเซาะไว้นะครับ แบบนี้ จะแน่นนะครับ ตะไบยังไงก็ไม่หลุดนะครับ เพราะว่าแกนมันบังคับไว้นะครับ โอเค โอเคนะครับ